ขอบคุณครับขอบคุณครับ ก็ขอแนะนำตัวอีกทีนะครับแซม FD8 ครับ วันนี้แซมมีของรางวัลมาแจกกันครับ จาก Focus and Dance Roll On นะครับ เกมของแซมที่จะเล่นวันนี้เนี่ยง่ายมากแล้วก็ทุกคนไม่ต้องห่วงครับ ทุกคนในลาน Discovery Plaza แห่งนี้เนี่ยมีโอกาสลุ้นกันทุกคนเลย พร้อมไหมครับ พร้อมงั้นฟังกติกาก่อนครับ แต่ก่อนอื่นทุกคนมีมือถือไหมครับ มีนะครับ มีมือถือ มีมือถือเอาขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าเกมนี้เราใช้มือถือนะครับ เตรียมมือถือไว้เลยนะครับ โอเค กติกาง่ายๆนะครับ แซมก็จะมีมือถือเหมือนกันครับ เดี๋ยวพอแซมบอกเบอร์โทรศัพท์ไปปุ๊บ ใครที่กดเบอร์แล้วโทรเข้ามาหาแซมเป็นคนแรกเนี่ย ขึ้นมารับรางวัลไปเลย พร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วฟังดีๆนะครับ ฟังดีๆ 0เหมือนจะออกหวยเลย0 8 1 8 3 7 0784 ครับ 0818370784 ครับ กดเลยครับ กดเลยครับ รอนะครับ รอสายนะครับ ตาดาดาตุ๊ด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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ ฮัลโหล ชื่อน้องอะไรครับ ฮัลโหล อ้าว ฮัลโหลครับ ฮัลโหล น้องอะไรครับ แอมใช่ไหมครับ แอมอยู่ไหนครับ อาร์ม อ๋อ น้องอาร์ม น้องอาร์ม อาร์มอยู่ไหนครับ โชว์มือหน่อยครับ น้องอาร์มครับ น้องอาร์มครับ ไหนครับ ซ้ายหรือขวาครับ ซ้ายหรือขวามือพี่ อ๋อ อยู่นี่ใช่ไหมครับ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาทางนี้เลยครับ มาทางขวานี้เลยครับ เพื่อนๆช่วยหลีกทางให้ผู้โชคดีของเราหน่อยนะครับ นี่ครับน้องแอร์น้องอาร์มใช่ไหมครับ นี่ครับ ทางนี้เลยครับ ขึ้นทางนี้ก็ได้ครับ มาเลยครับ
เขาวางแล้ว
ก็รับไปนะครับ ผู้โชคดีคนแรกวันนี้ของรางวัล gift set จาก Focus and Dance ครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้โชคดีคนแรกหน่อยครับ ขอบคุณมากครับ โอเค รางวัลของแซมเนี่ยก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีอีก 2 รางวัลด้วยกันนะครับ แต่ว่ารางวัลที่2เนี่ยแซมจะบอกวิธีที่จะได้รางวัลกับแซมก่อน ฟังดีๆนะครับ รางวัลที่ 2 ของแซมเนี่ย ใครที่สามารถขึ้นมาบนเวทีได้เป็นคนแรกพร้อมโลโก้ Focus and Dance ก็ขึ้นมารับรางวัลไปเลย แต่ทีนี้โลโก้อยู่ที่ไหนครับ ฟังดีๆนะครับ โลโก้ Focus and Dance Roll On นะครับ อยู่ที่ใต้เก้าอี้ที่คุณนั่งอยู่ครับ ดูครับ ดูเลยครับ ของใครมีครับล้วงเลยครับ ใครมีครับ ใครมี ใครเจอแล้วขอเสียงเลยครับนะครับ ไหนครับ ไหนครับ เจอไหมครับ เจอไหมครับ มีเจอไหมครับ ตรงนู้นหรือเปล่าครับ มีไหมครับ มีไหมครับ โอ้เห็นแต่ป้ายนะครับ อันนั้นเปล่าครับ เจอไหมครับ ใครเจอแล้วชูเลยครับ ขอเสียงหน่อยครับ อยู่ไหนครับ อ๋อ นี่เจอแล้วครับน้องคนนี้ครับเสื้อเทาครับ ขึ้นมาเลยครับ โอ้ได้ผู้โชคดีคนที่สองแล้วนะครับ น้องเสื้อเทาขึ้นมาเลยครับให้ขึ้นมาทางหน้าผานี้เลยครับ ขอของรางวัล gift set ด้วยครับ ของรางวัล gift set Focus กับ Dance ครับ โอ้โห น้องคนนี้ถือว่าเป็นดวงดีมากเลยนะฮะ นี่ครับของน้องคนที่สองครับน้องเดี๋ยวก่อนครับขอสัมภาษณ์นิดนึงดีกว่าครับ ชื่ออะไรครับ ชื่อ ออมใช่ไหมครับน้องออมโอเครับไปเลยครับกับ Gift Set Focus and Dance Roll On นะครับ ขอบคุณครับโอเคก็มาถึงกันแล้วนะครับกับรางวัลสุดท้ายในวันนี้ รางวัลสุดท้ายเนี่ยเกมสุดท้ายด้วยแซมเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นเกมที่เหมาะกับผู้หญิงมากๆทำไมเหรอครับ นี่ครับนี่เลยครับ ช่อดอกไม้ครับ เป็นของที่เหมาะกับผู้หญิงมากๆจริงไหมครับพี่โอปอครับ พี่โอปอพยักหน้าจริงครับก็ดอกไม้งามๆก็เหมาะกับสาวงามๆใช่ไหมครับ ใครอยากร่วมเล่นเกมสนุกสุดท้ายนี้มารวมกันตรงนี้เลยครับมารวมกันตรงนี้เลยครับกติกาของแซมง่ายมากเดี๋ยวแซมจะหันหลังแล้วโยนดอกไม้ใครที่รับดอกไม้นี้ได้ก็ขึ้นมารับรางวัลไปเลยพร้อมหรือยัง ไม่ได้ยินเลยพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วอ้าวนับ1 2 3เอาใหม่เอาใหม่1 2อ้าว ได้แล้วครับขึ้นมาเลยครับเชิญทางนี้เลยครับด้านซ้ายเลยครับ เอาวางของก่อนนะครับขึ้นมาเลย นี่ครับทางนี้เลยครับทางนี้ขึ้นมาทางนี้เลยครับ โอ้โหเหมาะมากเลยครับ ผู้โชคดีคนท้ายมาตรงนี้เลยดีกว่า รับไปเลยครับ Gift Set Focus and Dance Roll นะครับขอทราบชื่อนิดนึงว่าไหนๆก็เป็นคนท้ายละ
ชื่อนิกกี้
ชื่อนิกกี้ ชื่อนี้ก็ไพเราะสวยเหมาะกับดอกไม้มากเลยครับโอเครับไปเลยครับ gift set ครับดอกไม้เราก็มอบไปให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ร่วมสนุกกับเกมของแซมในวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็ขอเชิญพี่ EQ กับพี่ปอบนเวทีเลยครับ พี่ EQ ครับ
ไม่ได้เอามาแล้วมาแล้วสวัสดีนะฮะอีกรอบหนึ่ง
สวัสดีครับ
โอ้โหเรียกว่าน้องแซมนี่ขนาดยังประกวดไม่เสร็จเลยแฟนคลับมาเต็มเลยในแฟนคลับแซมครับ อ้าวในแฟนคลับอีคิว เฮ้ยทำไมโทนเสียงมันแบบฮี่กับฮู้โหอย่างเงี้ยคือโทนมันเปลี่ยนอะทำไมเหรอ